นะคะ ได้กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมี เห็ดเข็มทองทอดด้วยนะคะ ทุกคน เราทอดเห็ดเข็มข้าวสุกก่อนนะคะ แล้วนำมาผัดนะคะ เราผัด ด้วยน้ำซอส สำเร็จรูปนะคะ ทุกคน สวยงามน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ก็คือสีเหลืองของข้าวนะคะ ตัดกับสีเขียวของผักนะคะ อยากบอกทุกคนว่าข้าวหมกไก่แบบ ง่ายๆนะคะ ทุกคน เราใช้วิธีการผัดแทนการหมกนะคะ ก็คือ ไม่ต้องหุงข้าวนะคะ เราหุงข้าวเราบอกแล้วนะคะ ว่าบ้านเรามีผักนะคะ เราปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ เราก็จะมีผักด้วยนะคะ เวลามาจัดจานก็จะได้จานที่สวยงามแบบนี้นะคะรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำซอสเนี่ยรสชาติพอดีมาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ได้กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมี เห็ดเข็มทองทอดด้วยนะคะ ทุกคน เราทอดเห็ดเข็มทองซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีกุ้งนะคะ เราก็ใส่กุ้งไปด้วย แล้วก็มีเบคอนด้วยนะคะ ทุกคน เป็นข้าวหมกไก่แบบ ง่ายๆนะคะ ทุกคน เราใช้วิธีการผัดแทนการหมกนะคะ ก็คือ ไม่ต้องหุงข้าวนะคะ เราหุงข้าวสุกก่อนนะคะ แล้วนำมาผัดนะคะ เราผัด ด้วยน้ำซอส สำเร็จรูปนะคะ ทุกคนไปเราจะไปทานแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราขออนุญาตทุกคนนะคะ ว่าเราจะเดินทางไปทานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังสีสันก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็ผัดหมูหมักให้สุกนะคะ ทุกคน แล้วก็เอานำข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผัดแล้วก็ใส่ผัด จัดจานเสร็จนะคะนำมาถ่ายเนี่ยหิวแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> กว่าจะได้ถ่ายภาพ กว่าจะได้ทานเสร็จนะคะ หิวแล้วนะคะ ขอบคุณ ก็คือแต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ไก่นะคะ เราอยากกินหมูแทนนะคะ เราก็ใช้หมูนะคะ ในการผัดนะคะ แล้วก็ ปรุงเบคอนทอดกรอบนะคะ เราอยากทานแบบทอดกรอบนะคะ เราก็นำมาจัดจานเลยค่ะ ทุกคน เราก็จะได้จานที่สวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคนบ้างสุกก่อนนะคะ แล้วนำมาผัดนะคะ เราผัด ด้วยน้ำซอส สำเร็จรูปนะคะ ทุกคน ที่เราทำวันนี้นะคะทำเสร็จแล้วนำมาจัดจานก็จะได้จานที่เบคอนทอดกรอบนะคะ เราอยากทานแบบทอดกรอบนะคะ เราก็นำมาจัดจานเลยค่ะ ทุกคน เราก็จะได้จานที่สวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคนบ้าน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เข้าครัวกันค่ะทุกคน ทำอาหารรับประทานกันนะคะ อันนี้เป็นการทำน้ำซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีกุ้งนะคะ เราก็ใส่กุ้งไปด้วย แล้วก็มีเบคอนด้วยนะคะ ทุกคน เป็นน้ำซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีกุ้งนะคะ เราก็ใส่กุ้งไปด้วย แล้วก็มีเบคอนด้วยนะคะ ทุกคน เป็นรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำซอสเนี่ยรสชาติพอดีมาแล้วนะคะ ทุกคนทองมาทานด้วยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ วันนี้เราใช้เกล็ดขนมปังทอดแทน แป้งทอดกรอบนะคะ มีน้ำอาจารย์นะคะ ทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เข้าครัวกันค่ะทุกคน ทำอาหารรับประทานกันนะคะ อันนี้เป็นการทำไปเราจะไปทานแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราขออนุญาตทุกคนนะคะ ว่าเราจะเดินทางไปทานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังสวยงามน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ก็คือสีเหลืองของข้าวนะคะ ตัดกับสีเขียวของผักนะคะ อยากบอกทุกคนว่าสวยงามน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ก็คือสีเหลืองของข้าวนะคะ ตัดกับสีเขียวของผักนะคะ อยากบอกทุกคนว่า จัดจานเสร็จนะคะนำมาถ่ายเนี่ยหิวแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> กว่าจะได้ถ่ายภาพกว่าจะได้ทานเสร็จนะคะ หิวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้นะคะสำหรับการเข้าครัวแล้วก็จัดจานอาหารของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อสวยงามน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ก็คือสีเหลืองของข้าวนะคะ ตัดกับสีเขียวของผักนะคะ อยากบอกทุกคนว่าไปเราจะไปทานแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราขออนุญาตทุกคนนะคะ ว่าเราจะเดินทางไปทานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังทองมาทานด้วยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ วันนี้เราใช้เกล็ดขนมปังทอดแทน แป้งทอดกรอบนะคะ มีน้ำอาจารย์นะคะ ทุกคน ข้าวหมกไก่แบบ ง่ายๆนะคะ ทุกคน เราใช้วิธีการผัดแทนการหมกนะคะ ก็คือ ไม่ต้องหุงข้าวนะคะ เราหุงข้าวทองมาทานด้วยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ วันนี้เราใช้เกล็ดขนมปังทอดแทน แป้งทอดกรอบนะคะ มีน้ำอาจารย์นะคะ ทุกคนไปเราจะไปทานแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราขออนุญาตทุกคนนะคะ ว่าเราจะเดินทางไปทานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังสวยงามน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ก็คือสีเหลืองของข้าวนะคะ ตัดกับสีเขียวของผักนะคะ อยากบอกทุกคนว่าข้าวหมกไก่แบบ ง่ายๆนะคะ ทุกคน เราใช้วิธีการผัดแทนการหมกนะคะ ก็คือ ไม่ต้องหุงข้าวนะคะ เราหุงเบคอนทอดกรอบนะคะ เราอยากทานแบบทอดกรอบนะคะ เราก็นำมาจัดจานเลยค่ะทุกคนเราก็จะได้จานที่สวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคนบ้านนะคะ ได้กุ้งตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมี เห็ดเข็มทองทอดด้วยนะคะ ทุกคน เราทอดเห็ดเข็มทองมาทานด้วยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ วันนี้เราใช้เกล็ดขนมปังทอดแทน แป้งทอดกรอบนะคะ มีน้ำอาจาดนะคะ ทุกคนรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำซอสเนี่ยรสชาติพอดีมาแล้วนะคะ ทุกคนทองมาทานด้วยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ วันนี้เราใช้เกล็ดขนมปังทอดแทน แป้งทอดกรอบนะคะ มีน้ำอาจาดนะคะ ทุกคนเราบอกแล้วนะคะ ว่าบ้านเรามีผักนะคะ เราปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ เราก็จะมีผักด้วยนะคะ เวลามาจัดจานก็จะได้จานที่สวยงามแบบนี้นะคะ น้ำซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีกุ้งนะคะ เราก็ใส่กุ้งไปด้วย แล้วก็มีเบคอนด้วยนะคะ ทุกคนเป็น ก็คือแต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ไก่นะคะ เราอยากกินหมูแทนนะคะ เราก็ใช้หมูนะคะ ในการผัดนะคะ แล้วก็ ปรุงข้าวสุกก่อนนะคะ แล้วนำมาผัดนะคะ เราผัด ด้วยน้ำซอส สำเร็จรูปนะคะ ทุกคน จัดจานเสร็จนะคะนำมาถ่ายเนี่ยหิวแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> กว่าจะได้ถ่ายภาพกว่าจะได้ทานเสร็จนะคะ หิวแล้วนะคะขอบคุณไปเราจะไปทานแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เราขออนุญาตทุกคนนะคะ ว่าเราจะเดินทางไปทานแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังสีสันก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็ผัดหมูหมักให้สุกนะคะ ทุกคนแล้วก็เอานำข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผัดแล้วก็ใส่นะคะ ได้กุ้งตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมี เห็ดเข็มทองทอดด้วยนะคะ ทุกคน เราทอดเห็ดเข็มข้าวสุกก่อนนะคะ แล้วนำมาผัดนะคะ เราผัด ด้วยน้ำซอส สำเร็จรูปนะคะ ทุกคนน้ำซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีกุ้งนะคะ เราก็ใส่กุ้งไปด้วย แล้วก็มีเบคอนด้วยนะคะ ทุกคนเป็นรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำซอสเนี่ยรสชาติพอดีมาแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้นะคะสำหรับการเข้าครัวแล้วก็จัดจานอาหารของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวตอบนะคะ ได้กุ้งตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมี เห็ดเข็มทองทอดด้วยนะคะ ทุกคน เราทอดเห็ดเข็ม ก็คือแต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ไก่นะคะ เราอยากกินหมูแทนนะคะ เราก็ใช้หมูนะคะ ในการผัดนะคะ แล้วก็ ปรุง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เข้าครัวกันค่ะทุกคน ทำอาหารรับประทานกันนะคะ อันนี้เป็นการทำข้าวสุกก่อนนะคะ แล้วนำมาผัดนะคะ เราผัด ด้วยน้ำซอส สำเร็จรูปนะคะ ทุกคนรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำซอสเนี่ยรสชาติพอดีมาแล้วนะคะ ทุกคนรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำซอสเนี่ยรสชาติพอดีมาแล้วนะคะ ทุกคนสีสันก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็ผัดหมูหมักให้สุกนะคะ ทุกคนแล้วก็เอานำข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผัดแล้วก็ใส่ ก็คือแต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ไก่นะคะ เราอยากกินหมูแทนนะคะ เราก็ใช้หมูนะคะ ในการผัดนะคะ แล้วก็ ปรุงน้ำซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีกุ้งนะคะ เราก็ใส่กุ้งไปด้วย แล้วก็มีเบคอนด้วยนะคะ ทุกคนเป็นทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้นะคะสำหรับการเข้าครัวแล้วก็จัดจานอาหารของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อข้าวสุกก่อนนะคะ แล้วนำมาผัดนะคะ เราผัด ด้วยน้ำซอส สำเร็จรูปนะคะ ทุกคน